สกันจอมอสุรา เขากระทำการยุทธนา กับพระราม ในวันนั้น ต่างหาวานผ่านสงครามมีความฤทธิ์ ต่างข้าเหม็นไม้ จะสังหารชีวิตซึ่งกันและกัน พอ พระโกมกุมพันพลาดพลัง เสียท่วงที
สมเด็จพระจักรีก็ทรงหวดด้วยพระแสงซ้อน ต้ององค์เท้ายี่สิบก่อนท่านเฮ เสทราไป ปิมว่าจะไหวปราณ แล้วพระอวตารจับลูกศรขึ้นผาซ้าย พระเนตรไม้ จะสังหารพานอสุริน แล้วพาดแพง พระแสงสินด้วยสักดา ก็ให้ตัดกายก่อนเสียนและบาทาของอสุรี ขาดสะบันยับลงกับพื้นปัทภีบัดนี้เชิดชิงสอนทนง
ทศกัณฐ์อสุรีต้องซ้อนส่งองค์พระจักรา ตัดกายก่อนเสียนและบาทา ขาดจากกาย ราพระร้อยให้เจ็บแสบแผกว่ายชน มานะกษัตริย์กับพระทนแข็งพระไทย รายมนตรา บัดเดียวใจ กายก่อนเสียนและบาทา กลับโตติดสนิทดี วางพระจอมอสุรี ลุกขึ้นรำทำทอเย้ยใหญ่ภัย ท่ามกลางวางพลใคร อยู่ไปมา บัดนี้รัวแล้วคราวรำ ทศกัณฐ์โจมอสุรา คอยดำรงทรงกายได้ จึงมีพระราชวาจา ปราศัย ว่านี่แน่พระรามนายวานอน เรา ทั้งสองต่างรานร้อนด้วยสอนทนง เพื่อแสดงศิลปะอันสูงส่ง ของโขนไทย ทั้งยักษ์ลิงเข้าชิงชัย นี่ทีท่า ด้วยเชิงชั้น แต่วันนี้นั้นเราทั้งสองควรหยุดรบรับกัน สักวันหนึ่ง ด้วยวันนี้สิบสี่กุมภาพันธ์เวียนมาถึง วันสำคัญครบรอบสามสิบสามปี ด้วยเดชะบารมี พระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศร มหา ภูมิพล อดุลยเดช มหาราช บรมนาถบพิตร ประสาทประสิทธิ์ พระราชทานนาม สถาบัน ราชภัฏ ให้ วิทยาลัยครู ที่มีอยู่ แน่นขนาด ทั่วประเทศไทย แต่นั้นมา วิทยาลัยครู อุบลราชธานี จึงได้เปลี่ยนนามตามมีพระราชบัญญัติ ว่าสถาบันราชภัฏ อุบลราชธานี คนของพระราชา ข้า ของแผ่นดินนี้ ตลอดกาล และเพลานี้ รองศาสตราจารย์ ธรรมลักษณ์ ละอองนวล อธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี จึงได้เชิญ ทั้งศิษย์เก่าและศิษย์ใหม่ มาร่วมใจ กันโปรดพระ สมัครสมาน ร่วมจัดงานเพื่อประกาศเกียรติยศ ให้สถาบันราชภัฏ ขึ้นชื่อลือชา นามปรากฏ ยิ่งยืนนาน
สมเด็จพระรามาวตารฟังปราศัย จึงว่า ทศกัณฐ์ท่านผู้เป็นใหญ่ ในโลกา อาณาจักร ท่านนั้นเป็นพญายักษ์ที่ปราดเปรื่องเรื่องปัญญา และต่อมา ใน วโรกาสอันเป็นมงคล พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหา ภูมิพล อดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทาน ดวงตราพระราชรัญชกรประจำพระองค์ นับว่าเป็นสิ่งที่สูงส่งอัญเชิญมา เป็นตราสัญลักษณ์ประจำสถาบันราชภัฏ นับเป็นบุญวาสนา เป็นยิ่งนักแก่มหาวิทยาลัย ราชภัฏอุบลราชธานี ต่างน้อมใจพัก รักตา สัญลักษณ์นี้ ยิ่งชีวัน และยังยึดมั่นพระปฐมบรมราชโองการ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ความว่า เราจะสืบสาน รักษา และต่อยอดและครองแผ่นดินเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณา ราษฎรตลอดไป มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี จึงร่วมกันสืบสานรักษาและต่อยอด จารีตประเพณี ทั้งโขนละคร ฟ้อนรำ วิชาการวิชาชีพให้มากมี เลิศล้ำนำสู่ความเป็นหนึ่ง ทุกวันนี้เรา คำนึงถึงศาสตร์แห่งพระราชา จึงพร้อมใจ นำพามาสู่โขนเฉลิมพระเกียรติ ทศมินทร ราชา มหาวชิราลงกรณ ประชาราษฎร์ทั่วนครรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณไว้เหนือเกล้า เมื่อท่านฟัง คำเรากล่าวอย่าได้รอช้า จงคืนกลับเข้าไปลงกา อาณาเขต ส่วนตัวเรา ก็จะนิวัตกลับอยุธเยศคืนนคร เพื่อเฉลิมฉลองพระราชา ผู้สูงส่ง วงจักรี ตัดพรางสั่งเราพลกระบี่จัดกระบวนพยุห ยาตรา เสด็จนิวัตอยุธยาคืนนคร
องค์ท้าววีสิบกร ก็ตรัสสั่ง เหล่าเสนา ให้ขับลังยังกรุงรงกา ราชธานี